มีข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจมังคุดทั้งในแง่ที่จะรับประทานเพื่อเป็นประโยชน์ทางด้านสุขภาพต่อร่างกาย หรือสนใจจะปลูกขายนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณนพขวัญนาคนวลนะครับ จะพาไปรู้จักกับ ผู้เชี่ยวชาญซึ่งเคยศึกษาวิจัยเรื่องนี้ แล้วก็แหล่งรับซื้อของมังคุดด้วยครับ
คุณผู้ชมเห็นสองสิ่งที่จุ๋มถืออยู่ในมือไหมคะ ข้างหนึ่งเป็นผลมังคุด แต่อีกข้างหนึ่งค่ะ เป็นน้ำมังคุดค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสิ่งไหนมีประโยชน์มากกว่ากันคะ แน่นอนค่ะ น้ำมังคุดมีประโยชน์มากที่สุด เพราะขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกกันเลยนะคะ เกษตรกรยิ้มออกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ผลงานนี้ได้ต่อยอดมาจากเภสัชกรวิชาตู้จินดาหรือพี่ตุ้ม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เจ้าของโรงงานทาโก้ฟู้ดอินดัสทรีที่นำงานวิจัยจากห้องทดลองระดับโลกที่ได้รับการรับรองมาตรฐานโดยสถาบันบันสวิกสหรัฐอเมริกามาเชื่อมต่อหลังได้รับการยืนยันตรงกันจากมหาวิทยาลัยภาครัฐในประเทศว่ามังคุดคือผลไม้ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกก่อนนำผลมังคุดทั้งผลมาแปรรูปเป็นน้ำมังคุดผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลไม่ใส่น้ำตาลสารกันบูดทำให้ได้น้ำมังคุดที่เกิดจากธรรมชาติล้วนๆจัดสรรรูปแบบขวดสวยงามทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่ส่งออกตลาดโลกซึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานก็ดื่มได้ดื่มวันละหนึ่งขวดเล็กไม่เกินสองสัปดาห์ความเสื่อมด้านต่างๆในร่างกายจะดีขึ้นและยังมีคุณสมบัติพิเศษจากสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าผลไม้อื่นๆหลายเท่าช่วยชะลอความแก่ให้ช้าลงด้วย ชะลอความแก่ได้จริงเหรอคุณพี่
นั่นนั่นเป็นสาระสำคัญ ถ้าร่างกายไม่ถูกทำลาย หรือเซลล์ไม่ถูกทำลายโดยโดยอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ร่างกายก็จะเสื่อมลงช้าลง
เช่นเดียวกับคำยืนยันของนายแพทย์เสรีตู้จินดาที่ระบุว่ามังคุดคือราชินีผลไม้ที่วิเศษที่สุด
ร่างกายเราก็สามารถจะกำจัดอนุมูลอิสระด้วยตัวเองแล้วแต่ถ้าเรามีน้ำมังคุดเข้าไปเนี่ยจะทำให้อนุมูลอิสระถูกกำจัดมากขึ้น
ค่ะค่ะ น้ำมังคุดไทยจึงเป็นที่ต้องการของตลาดโลกสหรัฐอเมริกาสั่งซื้อจนผลิตไม่ทันเนื่องจากยังขาดแคลนมังคุดที่ต้องใช้มากถึง หนึ่งพัน ตันต่อปีและเป็นโอกาสดีของเกษตรกรที่จะปลูกมังคุดซึ่งมีเพียงสายพันธุ์เดียวในไทยเพื่อส่งขายโรงงานโดยตรงแต่มีข้อแม้ว่าต้องปราศจากสารเคมีโดยเฉพาะเปลือกผิวต้องไม่เรียบมีหยดยางสีเหลืองติดบนผลจึงจะรับซื้อกว่า สิบห้า ปีที่พี่ตุ้มไม่เพียงแค่เรียนรู้อยู่กับผลมังคุดในโรงงานที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเท่านั้นแต่พี่ตุ้มยังเป็นจิตอาสาแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับผู้ที่สนใจฟรีและพร้อมสนับสนุนให้กับนักวิจัยและเกษตรกรไทยด้วยมิตรไมตรีความมหัศจรรย์ของน้ำมังคุดสร้างความสนใจให้กับประชาชนที่เยือนโรงงานด้วย
จะไม่แก่อีกเลยลูก
จะไม่แก่อีกอ๋อสิ่งนี้คือสำคัญเนาะ
จะสวยตลอด
กะว่าจะกินไปตลอดเลยทุกวันที่บ้านกลับไปบ้านคราวนี้สามีคงจำจำไม่ได้แล้วล่ะ
โอกาสทองของผู้ปลูกมังคุดอินทรีย์มาถึงแล้วเพราะในอนาคตไทยจะสร้างเศรษฐกิจด้านการส่งออกน้ำมังคุดที่กำลังประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอย่างมากนพขวัญนาคนวลข่าวสามมิติรายงาน